สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวิดีโอที่ครูจะมาสอนนักเรียนในวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ การคำนวณความดันของของเหลวนะคะจากบทเรียนที่ผ่านมาเราได้ศึกษาเกี่ยวกับความดันของของเหลวและปัจจัยที่มีผลต่อความดันของของเหลวผ่านมาแล้วนะคะในหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณ นะก่อนที่เราจะไปคำนวณให้เรียนมาสังเกตภาพอยู่สามภาพ ซึ่งครูสอนผ่านมาแล้วนะคะว่าภาพแรกเป็นภาพของวัตถุ นะคะเป็นภาพของวัตถุรูปทรง สี่เหลี่ยม ให้สังเกตดูลูกศรที่กระทำกับวัตถุ นะคะข้างบนสุดเนี่ยเป็นระดับตื้นสุด นะคะนักเรียนสังเกตดูลูกศรมันจะสั้นแต่ข้างล่างเป็นระดับที่มันลึกสุดลูกศรก็จะยาวเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราสังเกตดูแล้วเราจะพบว่านะคะที่ระดับตื้นสุดแรงดันของของเหลวน้อยส่งผลให้ลูกศร สั้นแต่ที่ระดับลึกสุด แรงดันของของเหลวก็จะมากลูกศรก็จะยาว แล้วลักษณะของแรงดันที่กระทำ แรงดันของของเหลวที่กระทำกับพื้นผิววัตถุนั้นมันจะกระทำในทิศตั้งฉาก และมันก็จะกระทำต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่เพราะฉะนั้นจากสามภาพตรงนี้นักเรียนดูนะคะทุกภาพมันจะกระทำในทิศตั้งฉากหมดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้สูตรความดันของของเหลวก็จะเป็นค่าของแรง ของของเหลวที่กระทำในทิศตั้งฉากต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ก็ P จะเท่ากับ F ส่วน A ตรงนี้เราคงจะจำได้นะคะซึ่ง F นั้นเป็นแรงดันนะคะแรงดันมีหน่วยเป็นนิวตัน A พื้นที่มีหน่วยเป็นตารางเมตร เพราะฉะนั้นหน่วยของความดันก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรหรือปาสคาลนั่นเอง นะคะ ต่อไปเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อความดันของของเหลวเพื่อเข้าสู่สูตรของการคำนวณนะคะอันแรกคือความหนาแน่นของของเหลว ให้สังเกตภาพด้านขวามีอยู่สองภาพภาพแรกเป็นภาพแสดงใส่น้ำเปล่าลงไปในภาชนะ ที่มีระดับ ภาชนะสองใบนี้มีระดับความลึกตื้นเท่ากันรูปทรงเท่ากันให้สังเกตดูว่าน้ำเปล่าเราเจาะที่ระดับความลึกกับน้ำเชื่อม เจาะที่ระดับความลึกเท่ากันเราจะพบว่า ในน้ำเปล่า แรงดันมันจะพุ่งออกมาได้ใกล้ก็คือที่ระยะสิบเซนติเมตรส่วนในน้ำเชื่อมมันพุ่งมาได้ไกลคือระยะยี่สิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นตรงนี้การที่ น้ำมันพุ่งได้ไกลก็แสดงว่ามีแรงดันของของเหลวมาก นะคะแล้วน้ำเปล่าเนี่ยมันจะมีความหนาแน่นน้อยส่วนน้ำเชื่อมมันจะมีความหนาแน่นมากนะคะตรงนี้เราก็จะสรุปได้ว่า ของเหลวใดที่มีความหนาแน่นน้อยก็จะมีแรงดันของของเหลวน้อย แล้วก็ของเหลวใดที่มีความหนาแน่นมากก็จะมีแรงดันของของเหลวมาก นะคะซึ่งความหนาแน่นของของเหลวเนี่ยมันจะแปรผันตรงกับความดันของของเหลว นะคะหรือโรแปรผันตรงกับ P นั่นเอง นะคะต่อไปเรามาดู ความลึกจากผิวบนสุดของของเหลว ให้เราสังเกตดูภาพนี้นะคะ ขวดใบนี้เราเจาะน้ำอยู่สี่รู นะคะ นับจากผิวบนสุดของของเหลวคือตรงนี้ ที่อยู่ใกล้ผิวบนสุดตรงนี้เรียกว่าระดับที่ตื้นที่สุดที่ระดับตื้นที่สุดเราจะพบว่าแรงดันของน้ำมันพุ่งได้ใกล้ที่สุด ส่วนระดับล่างก็คือห่างจากผิวบนสุดของน้ำมากที่สุดก็แสดงว่าเป็นระดับที่มันลึกที่สุด แรงดันของน้ำที่มันพุ่งออกมาได้ไกลที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะสรุปได้ว่าความดันของของเหลวเนี่ย มันจะแปรผันตรงกับความลึกหมายความว่าที่ระดับลึกน้อยความดันของของเหลวก็จะน้อย ที่ระดับลึกมากความดันของของเหลวก็จะมากนั่นเอง นะคะทีนี้เรามา ดูนะคะสูตรของการคำนวณความดันของของเหลวจะมีอยู่สองสูตรนะคะสูตรแรก นะคะก็คือค่าของ P เท่ากับ F ส่วน A F ก็คือเป็นแรงดันมีหน่วยเป็นนิวตัน A คือพื้นที่ มีหน่วยเป็นตารางเมตร นะเพราะฉะนั้นหน่วยของความดันของของเหลวก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรหรือปาสคาลนะคะต่อไปสูตรที่สองนะคะ P เท่ากับ rho จี เอช rho คืออะไร rho คือความหนาแน่นของของเหลว นะคะซึ่งเราจะใช้หน่วยเดียวคือหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นะคะส่วน P ความดันในของเหลวคือมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร G ก็คือเป็นค่าคงตัวค่ะเป็นค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองเพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตร โดยตรงนะคะใช้ตัวเลขที่มันคงตัวเลยคือสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสองส่วนโรของน้ำนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเรามาดูตัวอย่างของการคำนวณนะคะตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาความดันของของเหลว ที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในน้ำลึกแปดเมตรนะคะ จากตัวอย่างที่หนึ่งตรงนี้นะคะเราดูนะคะ หาอะไรหา P ใช่ไหมคะ หาความดันของของเหลวคือหาค่า P กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในน้ำลึกแปดเมตร น้ำลึกก็คือค่าอะไรคะค่า H เพราะฉะนั้นจากที่โจทย์กำหนดมาให้มีอะไรบ้าง นะคะโรของน้ำนะคะโรของน้ำเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะค่า G ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสองส่วน H ก็คือความลึกแปดเมตรนะคะจากสูตรตรงนี้นะคะ P ก็จะเท่ากับ rho G H rho คือ หนึ่งพัน G คือสิบ H ความสูงคือแปดก็จะได้แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณหนึ่งเป็นแปดมีศูนย์กี่ตัวคะ อ่าศูนย์สี่ตัวก็เขียนลงมานะคะเพราะฉะนั้นค่าของแรงดันของของเหลวก็จะมีค่าเท่ากับ แปดหมื่น นิวตัน ต่อตารางเมตร อย่าลืมนะคะค่าของความดันนะคะเป็นหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรเพราะฉะนั้นก็แปดตามด้วยศูนย์ สี่ตัวก็คือแปดคูณสิบยกกำลังสี่นะคะนี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง นะคะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง ถ้าต้องการสูบน้ำขึ้นไปบนตึกสูงยี่สิบเมตร จะต้องใช้เครื่องสูบน้ำที่มีความดันอย่างน้อยที่สุดกี่นิวตันต่อตารางเมตร นะคะตรงนี้ สูบน้ำในบนตึกสูงก็คือค่าของ H เท่ากับ ยี่สิบ ต้องสูบน้ำที่มีความดัน ความดันก็คือค่าอะไรคะ ค่า P ค่ะ นะคะ ซึ่งจะบอกหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะคะ ดูตัวอย่างที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้นะคะ จากโจทย์ตรงนี้โรของน้ำเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร G ก็คือเป็นค่าคงตัวค่ะ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ส่วน H ก็คือความสูงของตึกตรงนี้คือ ยี่สิบ เมตร เพราะฉะนั้นจากสูตรตรงนี้นะคะ ความดันของของเหลวก็จะมีค่าเท่ากับ โร G H โรคือเท่าไหร่คะอ่า โรของน้ำคงตัวเลยนะคะ หนึ่งพัน คูณด้วย G ก็คือค่าคงที่ สิบ H ความสูงคือ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับอ่าสองคูณหนึ่งเป็นสองคูณหนึ่งเป็นสอง ได้สองมีศูนย์กี่ตัวนับไปนะคะ มีศูนย์อยู่ทั้งหมดห้าตัว สองเติมศูนย์ ห้าตัว เพราะฉะนั้นค่าของความดันนะคะ ที่เครื่องสูบน้ำตรงนี้มีความดันก็คือจะเท่ากับสองคูณสิบมีศูนย์กี่ตัวศูนย์ ห้าตัวก็คือสองคูณสิบยกกำลังห้านิวตันต่อตารางเมตร นะคะ ต่อไปเราดูตัวอย่างที่สามค่ะ เขื่อนกั้นน้ำสูงสิบเมตร ยาวยี่สิบเมตร ถ้าขณะนั้นมีระดับน้ำสูงหกเมตร จะเกิดแรงดันน้ำกระทำต่อเขื่อนเท่าไหร่ อย่าลืมโจทย์ข้อนี้ต้องการทราบค่าแรงดันน้ำก็คือค่าของ F เพราะฉะนั้นแรงดันจะมีหน่วยเป็นนิวตันเสมอ นะคะ เขื่อนกั้นน้ำสูงสิบเมตร ยาว นะคะ อันนี้คือรูปร่างของเขื่อนนะคะ วาดรูปให้ดูก่อนนักเรียนจะได้รู้ดูพื้นที่ให้เป็น นะคะเขื่อนกั้นน้ำที่มัน มันสูงสิบเมตรตรงนี้ นะคะ ก็คือสูงสิบเมตร ยาวเท่าไหร่คะ ยาวยี่สิบเมตร แต่ระดับน้ำที่อยู่ในเขื่อนตรงนี้มันสูงแค่เท่าไหร่คะ แค่หกเมตร ระดับน้ำที่อยู่ในเขื่อนตรงนี้ มันสูงแค่หกเมตร ถามว่าจะเกิดแรงดันของน้ำกระทำต่อเขื่อนกี่นิวตัน เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะคะ โรของน้ำค่ะ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร G คือค่าคงตัว H คือหกเมตร นะคะ ต้องเอาค่าของ H หกเมตร เพราะว่าอะไร เพราะว่าระดับน้ำมันสูง หกเมตร ก็คือค่าตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า P เท่ากับ โร G H โรคือ หนึ่งพัน G คือสิบ H คือหก ก็จะได้เป็นหกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณหนึ่งเป็นหก ศูนย์กี่ตัวคะ ศูนย์ สี่ตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า P เท่ากับหกคูณสิบ ยกกำลังสี่นิวตันต่อตารางเมตรนะคะ ต่อไปโจทย์ต้องการทราบแรงดันของน้ำที่กระทำต่อเขื่อน เพราะฉะนั้นแรงดันของน้ำที่กระทำต่อเขื่อนตัวนี้ก็จะเป็นค่า ค่า F ใช่ไหมคะ จากสูตรที่เราเรียนเรียนผ่านมานะคะ P จะเท่ากับ F ส่วน A แต่โจทย์ตรงนี้ต้องการทราบค่าอะไร ต้องการทราบค่า F เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ย้ายไป นะคะ เราย้ายไป F อยู่ด้านนี้ นะคะ เราก็จะย้ายอะไรไปคะ ย้าย A ไป A กับ F ตรงนี้เป็นเครื่องหมายหารย้ายไปเปลี่ยนเป็นคูณนะคะ F เท่ากับ P คูณ A เขียนให้สลักสวยก็จะได้เป็น F เท่ากับ P คูณ A นะคะ A ที่เราคิดก็คือ A นี้เป็นพื้นที่ นะคะ พื้นที่คิดอย่างไร นะคะ พื้นที่ก็คือพื้นที่ของ ของฐานของฐานเขื่อนใช่ไหมคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับฐานคูณสูง อย่าลืมว่าฐานเขื่อนเนี่ยมันยาวเท่าไหร่คะ ยาว ยี่สิบ เมตร ใช่ไหมคะ ฐานเขื่อนตรงนี้ยาว ยี่สิบ เมตร เพราะฉะนั้นฐานมันก็คือ ยี่สิบ คูณด้วยสูง หก นะคะ ยี่สิบ คูณ หก ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร นะคะ ฐานเขื่อนตรงนี้นะคะ มันมันยาว ยี่สิบ เมตร นั่นคือฐานความยาวของมันนะคะ ก็จะได้ F เท่ากับ P คูณ A P ที่เราหามาได้ก็คือ หกคูณสิบยกกำลังสี่ นะคะ นิวตันต่อต่อตารางเมตรใช่ไหมคะ ก็คือหก หกเท่าไหร่คะ หกหมื่น คูณ A ก็คือพื้นที่ฐานที่เราหาได้ตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ เราคูณไปนะคะหกคูณสองเป็น สิบสอง หก หนึ่งเป็นหก ทดหนึ่งเป็นเจ็ด ดูซิมีศูนย์กี่ตัวคะ มีศูนย์ห้าตัวก็ใส่ลงไป ก็จะได้เป็นเจ็ดล้านสองแสน นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดสอง ตรงนี้คูณสิบยกกำลังอะไรคะ เจ็ดจุดสอง คูณสิบยกกำลังหกนิวตัน เพราะฉะนั้นแรงดันของน้ำที่กระทำต่อเขื่อนก็จะมีขนาดเท่ากับ เจ็ดจุดสอง คูณสิบยกกำลังหกนิวตัน นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายคือตัวอย่างที่สี่ ถังน้ำรูปสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ มีฐานกว้าง สอง เมตร ยาว สอง เมตร แล้วก็สูง สี่ เมตร มีน้ำอยู่เต็มค่ะ นะคะ ที่มันมีฐานกว้างคูณกว้างกับยาวตรงนี้นะคะ แล้วก็สูง สี่ เมตร ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยฐานของมันนะคะ ก็คือมันจะมีน้ำอยู่เต็มแสดงว่าจะมีแรงดันน้ำกระทำต่อด้านข้างถังกี่นิวตัน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราก็หาวิธีการหาคือเหมือนเดิมค่ะ หาแรงดันน้ำก็คือหาค่า F บอกหน่วยเป็นนิวตัน อย่าลืมว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์พื้นที่ของมันก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมคะอ่าน้ำนะคะโรของน้ำจะเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร G คือค่าคงตัวค่ะ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ส่วน H ตรงนี้นะคะเท่ากับ สี่ เมตร นะคะเราก็จะได้ว่า P เท่ากับโร G H โรคือ หนึ่งพัน นะคะ G คือ สิบ H คือ สี่ ก็จะได้เป็น สี่ คูณหนึ่ง เป็น สี่ คูณหนึ่ง เป็น สี่ มีศูนย์กี่ตัวคะนับมา มีศูนย์ สี่ตัวก็ใส่ลงไป เพราะฉะนั้นความดันของของเหลวก็จะมีค่าเท่ากับ สี่คูณสิบ ยกกำลัง สี่ นิวตันต่อตารางเมตร แต่โจทย์ข้อนี้เหมือนตัวอย่างที่สามต้องการทราบแรงดันของน้ำที่กระทำต่อด้านข้าง อย่าลืมนะคะว่าโจทย์ข้อนี้ใส่น้ำจนเต็มถังคือสูงสี่เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า P นะคะเท่ากับอะไรคะ F ส่วน A ต้องการทราบค่าอะไร ต้องการทราบค่า F เราก็ย้าย A ไปเหมือนเดิมค่ะ A กับ F ตรงนี้เป็นการหารนะคะ ย้ายไปก็เปลี่ยนเป็นคูณ P ไม่ได้ย้ายข้างเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ F เท่ากับ P คูณ A นะคะ แต่วัตถุตรงนี้นะคะ ถังนี้เป็นรูปทรงลูกบาศก์ก็พื้นที่ของรูปทรงลูกบาศก์ก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานก็คือกว้างกับยาวสองคูณสี่สูงสี่เมตรใช่ไหมคะสี่คูณสี่เป็นสิบหกเพราะฉะนั้นพื้นที่ของทรงลูกบาศก์ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สิบหกตารางเมตร เราก็เอามาแทนค่าลงไปนะคะ F เท่ากับ P คูณ A P จากที่เราหาได้ตั้งแต่แรกก็คือสี่คูณสิบยกกำลังสี่คูณด้วยพื้นที่ตรงนี้คือ A คือสิบหกคนแทนค่าลงมานะคะสี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่เขียนสี่ทดสอง สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ทดสองเป็นหก ศูนย์กี่ตัวคะศูนย์กี่ตัวสี่ตัวนะคะก็จะได้เป็น หกจุดสี่ คูณสิบ ยกกำลังห้านิวตัน เพราะฉะนั้นแรงดันของน้ำที่กระทำต่อด้านข้างถังก็จะมีขนาดเท่ากับ หกจุดสี่ คูณสิบ ยกกำลังห้านิวตันนะคะก่อนที่คุณครูจะจบนะคะคุณครูขอสรุปความดันของของเหลวนะคะตรงนี้นะคะว่าณจุดใดๆในของเหลวเนี่ยจะมีแรงกระทำของของเหลวในกระทำทุกทิศทุกทางจากภาพที่ครูให้นักเรียนดูนะคะแรงที่ของเหลวกระทำเนี่ยจะอยู่ในทิศตั้งฉากกับพื้นผิวสัมผัสที่ของเหลวสัมผัสกับวัตถุในทิศตั้งฉากนะคะแล้วก็ความดันณจุดใดๆในของเหลวที่อยู่นิ่งความดันของของเหลวมันจะแปรผันตรงกับความลึกนะคะและความดันของของเหลวมันจะแปรผันตรงกับความหนาแน่นของของเหลวนะคะส่วนความดันของเหลวขึ้นอยู่กับความลึกเท่านั้นไม่ขึ้นอยู่กับรูปร่างหรือขนาดของภาชนะนะคะความดันของเหลวขึ้นอยู่กับความลึกเท่านั้นนะคะตรงนี้ข้อย้ำไม่ขึ้นอยู่กับรูปร่างหรือขนาดของภาชนะโดยของเหลวชนิดเดียวกันที่ระดับความลึกเท่ากันความดันก็จะมีค่าเท่ากันตรงนี้ถ้าเรียนคนไหนไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูคลิปเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อความดันของของเหลวที่คุณครูสอนผ่านมาแล้วนะคะสำหรับในวิดีโอเรื่องการคำนวณความดันของของเหลวคุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ